แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ 2 กลุ่มนี้ฟังให้ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ อายุ 50 ปีขึ้นไปรับสิทธิ์ฟรีทั่วประเทศ ส่วนจะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกัน และที่สำคัญค่ะ หมดเขตในการรับสิทธิ์ฟรีทั่วประเทศในครั้งนี้ในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนใน 2 กลุ่มนี้ทั่วประเทศ เหนืออีสานกลางใต้ 77 จังหวัดเลยค่ะ นั่นก็คือข่าวดีในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ มาตรา 33 และมาตรา 39 เพียงท่านอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ฟรีในส่วนของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีทั่วประเทศค่ะ ซึ่งเริ่มดำเนินการมานะคะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นี้ โดยล่าสุดนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ ได้มีการเชิญชวนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงตามเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ แล้วก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2566 ได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้ปีละ 1 ครั้งค่ะ ณ สถานพยาบาลที่ทางสำนักงานประกันสังคมนะกำหนดขึ้น ซึ่งในช่วงปีนี้นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็การให้บริการจะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป สามารถเข้ารับบริการณสถานพยาบาลตามสิทธิ์ในช่วงระหว่างที่ทางสำนักงานประกันสังคมกำหนดให้ ซึ่งปีละ 1 ครั้งหากมีข้อสงสัยนะคะคุณผู้ชมว่าจะสอบถามไปได้ที่ 029562502 ต่อที่ 2509 หรือว่า 2510 ได้นะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในเรื่องของประวัติโรคประจำตัวหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆ ก่อนเข้ารับบริการก็ต้องแจ้งให้ทราบด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด แล้วก็แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ